สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม It's Morphin Time Thailand นะฮะ ก็เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ากล้องร่วงนะฮะ พอกล้องร่วงมันก็เลย เออ ถ่ายใหม่ก็ได้ แต่ผมแกะของไปแล้วไง คลิปนี้ต้นคลิปเราจะเห็นชื่อปกคลิปแล้วก็ตัว thumbnail ไปแล้วนะฮะ ว่ามันคือการ unbox พัสดุวันเกิดผมนะฮะ เพราะว่าเมื่อวาน สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันเกิดของผมนั่นเองนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะ แล้วของมันมาช่วงใกล้วันเกิดพอดีแล้วก็เลยตีไป เออ ของขวัญวันเกิดตัวเองแล้วกัน เพราะว่าผมสั่งอันนี้ไปไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ แต่มันเพิ่งมา แล้วมาใกล้วันเกิดมากๆ ก็เลยได้ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้มันควรจะได้เห็น แต่ว่าพอดีกล้องร่วงก็เลยไม่เห็นนะครับ ก็เลยไม่เป็นไร ไม่ได้ถ่ายตอน unbox มาให้ดูก็ดูอันนี้แล้วกัน นี่ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ที่แน่ๆก็คือ Super Seven นั่นแหละ หลายๆคนอาจจะเดาได้นะฮะ แต่ว่า Super Seven เองก็มีหลายอย่างนะ มีของเล่น Power Ranger หลายอย่างนะครับ อ่ะให้เดา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เดาแล้วนะฮะ พิมพ์ไม่ได้นะ ใครอยากเดาอะไรก็เดาไว้นะครับ นี่อ่าสัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้ อืม เป็นอะไรที่สุดยอดกับตัวเองไปเลยนะฮะ เอ้ย โอเค แกะไปเลยแล้วกัน อยากเห็นแล้วนะครับ นี่นะฮะ เป็นกล่องลายของ Green Ranger นะครับ แต่ถามว่าทำไมกล่องมันถึงใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่กล่อง Green Ranger ธรรมดาฮะ อืม อ้าว มันคือกล่องนี้นะครับ นี่ ดากอนซอสหรือว่าดากอนซีซ่านั่นเองนะฮะ เป็นไง แหลมมาโอ้โห สวยมากนะฮะ ยังไม่ทันเล่นเลย เห็นแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ฝรั่งเขารีวิวกันหลายเดือนแล้วนะ ผมเพิ่งได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าตัวเดี๋ยว ขั้นสุดนะฮะ ขั้นสุดมาก โอ้โห detail โคตรสุด นะครับ ถึงผมจะเกลียด Super Seven ขนาดไหน แต่ว่าต้องยอมรับว่าเลยเขาทำซอสได้สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงมากๆนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะ คลิป unbox เดี๋ยวคลิปรีวิวเนี่ย มันจะมาเต็มๆ ตามหลังอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัวที่ผมอยากได้ของ Super Seven นะ เหลืออยู่แค่ อีกอันเดียว ถ้าเขาไม่ยุบลายไปนะฮะ จริงๆผมอยากได้อยู่อีกสองตัว แต่ว่า ตัว White Tiger Zord Battle Mode เขายกเลิกไปแล้ว เพราะว่ายอดสั่งไม่พอนะฮะ ผมก็เลยแบบ อ้าว แล้วมันก็ไม่ครบ เจนหนึ่งเจนสองอะดิ นะฮะ ก็ ประมาณหนึ่งถึงผมจะเกลียดเขาขนาดไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังเป็นค่ายที่ทำตัว Action Figure ได้ดีในระดับที่ ยังหาคนอื่นดีกว่านี้ไม่ได้ ในแง่ของการเป็น Action Figure นะ ไม่นับเป็นในแง่ของการเป็นแบบ Action Figure ที่สามารถ แปลงร่างได้ หรือเป็นการประกอบนะฮะแบบเป็นชิ้นโมเดลสำเร็จเลยตัวเดียว ไม่ต้องประกอบ ไม่ต้องขยับอะไรเลย ก็ยังถือว่าเป็นเขายังทำได้ดีอยู่กับ Super Seven นะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นกล่องที่ดีเหมือนตอนตัว ไทแรนโนซอรัส อ่าไดโนเสาร์นะฮะ ไม่อยากให้ได้เป็นแบบ แบบตัว อ่า <laughs> ตัวอะไรนะ Putty Patroller นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครรอดูอยู่ก็รออีกสักพักนะฮะ เดี๋ยวคลิปเรามาให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ